มุมสวยมาก นี่ครับ พบกันอีกครับกับ อี พี ที่สอง การส่งลูกค้าวันนี้วันที่สิบแปดเมษายนครับวันนี้ก็จะไปส่งสองเจ้า แถวรัชดา ครับแล้วก็แถวศูนย์วัฒนธรรม ครับแล้วก็กลับมารัชดาก็หลังหลังศาลอาญาครับหลังศาลรัชดาหนึ่งเจ้าแล้วซอยทางศูนย์วัฒนธรรมหนึ่งเจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ก็เป็น ออเดอร์ หลังสงกรานต์ครับเร่งส่งลูกค้าครับพรุ่งนี้ก็จะส่งอีกสองที่ครับวันนี้เดี๋ยวเราไป หาลูกค้ากัน วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์เพื่อป้องกัน แล้วก็ปลอดภัยครับก็จะมีทั้งแมสแล้วก็เฟสชิลด์และที่ลืมไม่ได้คือ แอลกอฮอล์เราต้องพกไปด้วยแล้วเราก็จะเว้นระยะห่างกันนิดๆครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเจอกันที่ ลูกค้าครับ ไป ใกล้ถึงแล้ว ซอยประชาถนนประชาอุทิศซอยประชาอุทิศเจ็ด นี่ครับเลี้ยวเข้าครับตรงห้วยขวาง มานิดนึง วันนี้โชคดีที่รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ตอนเนี้ยสองที่ แต่
ครับอันนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วพี่จุ๋มพี่จุ๋มสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้เราก็จะส่งกระถางให้พี่จุ๋ม
ค่ะ
พี่จุ๋มก็จะเอากระถางไปปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกผักเนาะซึ่งพื้นที่พี่จุ๋มเมื่อกี้เข้าไปดูโอเคเลยเป็นสถานที่ในเมืองมีสถานที่เหมือนบ้านนอกบ้านนอกมีพื้นที่
ค่ะ ดูดูบริเวณก่อน
ใช่ดู มีเป็นธรรมชาติเหมือนบ้านนอกบ้านนอกลูกทุ่งลูกทุ่งครับข้างใน
เมื่อวานไม่ได้ไอ้นี่ไม่มาก็เลยเผลอตัดไม่ได้
เมื่อกี้ <laughs> ก็เป็นไงครับพี่จุ๋มกระถางที่เรามาส่งวันนี้
ถูกใจค่ะเป็นสิ่งที่ต้องการเพราะว่าไม่ต้องต้องการให้แบบว่ามันมีไม่ให้ดินไหลลงไปอ่ะแล้วก็ถูกใจจริงๆแล้วที่แรกไม่เห็นของจริงเนาะก็เลยยังไม่ไม่ประทับใจเท่าไหร่ก็ยังลังเลว่ากลัวส่งผิดผิดความต้องการผิดวัตถุประสงค์แต่พอมาเห็นของจริงแล้วสุดยอดค่ะก็คิดว่าาสหน้าคงจะต้องสั่งเพิ่มค่ะพี่จะมีรายนี้คือมาชิมลางก่อนสิบอันค่ะ ต่อไปก็คงจะมีออเดอร์อีกนะคะสวยมาก
พื้นที่ยังเหลือเยอะเนาะ <laughs> สวยนะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่ารูปทรงได้ดีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มมากเลยที่ให้การตอบรับอาตูกระถางยางรถยนต์ครับวันนี้เราก็จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆแล้วก็กระถางสวยงามให้กับลูกค้าหลายๆเจ้าอีกต่อไปเพราะว่าเราทำเป็นอาชีพครับเราอยู่กับมันเราทำเป็นอาชีพกับมันแล้ววันนี้ได้มาถึงตรงนี้ก็
ค่ะ โอเคค่ะ
ภูมิใจครับที่ได้เข้ามาแล้วก็เห็นพื้นที่ที่สวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือคือบ้านพี่จุ๋มเป็นธรรมชาติมากดูถึงจะอยู่ใจกลางเมืองนะตรงนี้แต่ธรรมชาติว่าโอ้โหสวยงามมากพื้นที่เก่าๆข้างๆนี่เป็นตึกขึ้นหมดเลย
คอนโดค่ะคอนโด
เออคอนโดขึ้นหมดแต่แต่ยังมีธรรมชาติอยู่ตรงนี้อยู่โอ้โห
ค่ะ
อยากได้แบบนี้ <laughs> ธรรมชาติกลางเมือง
โอกาสหน้านะคะ หวังว่าถ้ามีโอกาสจะสั่งอีกค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็คงจะดูรูปแบบต่างๆ ไปเห็นมันมีหลายแบบก็คงจะต้อง
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ พอใจนะฮะ
พอใจค่ะพอใจ
กับรูปแบบรูปทรง <laughs> ไงก็ขอบคุณมากเลยครับพี่โยงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวหนึ่งก็ตกใจ
ข้าวโพดชิมลางก่อนเพื่อที่เดี๋ยวจะเอา ตัวมันมาจากไปใช้ เพราะว่าวัวจะซื้อข้าวโพดดินบ่อข้างในสมัยก่อนนะโอ้แล้วเขาเขาใช้บ้านอ่ะบ้านอ่ะเมื่อก่อน